สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มีอะไรดีๆ มานำเสนอ มาดูกันเลยครับ โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
คลิปนี้อัปเดตล่าสุดของล่าสุด โปรโมชั่นประจำเดือนมีนาคม 2565 โปรโมชั่นชุดนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน เครือข่าย dtac นะครับสำหรับซิมเก่า ถ้าอยากจะสมัครโปรโมชั่นชุดนี้ ต้องทดลองใช้วิธีการย้ายค่ายทิปนะครับ รายละเอียดอยู่ท้ายคลิปนะครับผม จากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับ ณ ตอนนี้โปรเน็ตความเร็ว 30 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัดของ dtac ถูกถอดออกไปชั่วคราวนะครับสำหรับท่านที่รับชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่มีรหัสตัว 30 เมกให้กดสมัคร อาจจะลองกดสมัครตัวนั้นดูก่อนได้นะครับ ถ้าไม่ได้ให้เปลี่ยนมาเป็นตัว 20 เมกของคลิปนี้นะครับสำหรับตัว 30 เมกนะครับ อาจจะถูกถอดออกชั่วคราว แต่สักพักคาดว่าน่าจะวนๆมาให้สมัครอีกนะครับ มาดูรายละเอียดและรหัสในการสมัครใช้งานของคลิปนี้กันครับ ตัวเลือกที่ 1 เน็ตความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 299 บาท สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 299 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 2 เน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด ตัวนี้อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ราคาอยู่ที่ 200 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 345 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 3 ตัวนี้มาใหม่นะครับ เป็นเน็ตความเร็ว 8 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 175 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 498 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 4 เน็ตความเร็ว 4 เมก แบบไม่อั้นไม่จำกัด ตัวนี้อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ราคาอยู่ที่ 150 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 104 ดอกจัน 445 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับสำหรับโปรโมชั่นชุดนี้นะครับ ไม่มีโทรฟรีแถมให้ แต่เราสามารถสมัครเพิ่มเติมได้ครับ มาดูรายละเอียดตัวโปรโทรฟรีกันครับ โปรเสริม โทรฟรีทุกเครือข่าย ตัวนี้จะเป็นโทรฟรีทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 3 รอบหรือ 3 เดือน ราคา 50 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 104 ดอกจัน 90 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โทรฟรีตัวนี้นะครับ ถ้าเราโทรเกิน 15 นาที ระบบคิดเงินเพิ่ม เทคนิคการใช้งานโทรฟรีแบบไม่เสียเงินก็คือ เมื่อเราใช้งานการโทรใกล้จะถึง 15 นาทีแล้ว ให้เรากดวางสาย แล้วค่อยกดโทรออกใหม่ครับทำแบบนี้จะไม่เสียเงินค่าโทรเพิ่มครับ โปรโมชั่นชุดนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน เครือข่าย dtac ระบบเติมเงินนะครับ สำหรับซิมเก่า ถ้าอยากจะสมัครโปรตัวนี้ ต้องใช้วิธีการย้ายค่ายทิปนะครับ วิธีการย้ายค่ายทิปก็คือ การกดรหัส ดอกจัน 151 ดอกจัน เลขบัตรประชาชน 13 หลักที่ลงทะเบียนซิม กดสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก วิธีการนี้ก็คือ วิธีการขอย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ตามปกติแล้วนะครับ เมื่อเรากดรหัสขอย้ายค่าย ถ้าซิมเราไม่ติดปัญหาอะไร ก็จะรับข้อความแจ้งเลขรหัส เพื่อนำไปขอย้ายค่ายเบอร์เดิมกับค่ายใหม่นะครับ แต่ในที่นี้เราจะไม่ย้ายค่ายจริง เราแค่ใช้วิธีการย้ายค่ายทิปนะครับ รอให้ทางพนักงานของเครือข่ายมือถือติดต่อกลับมา จากนั้นเราก็แจ้งไปว่า เราต้องการย้ายค่ายไปสมัครโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดของค่ายอื่น เลือกช่วงความเร็วที่ต้องการแล้วแจ้งกับทางพนักงานไปครับ เช่น 10 เมก 15 เมก หรือ 20 เมก โดยส่วนใหญ่ทางพนักงานจะเสนอโปรโมชั่นตัวเดียวกัน หรือโปรโมชั่นใกล้เคียงให้เราเลือกสมัครนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา วิธีการย้ายค่ายทิปได้ผลทุกเบอร์เลยนะครับ ลองพูดคุยกับทางพนักงานดู พนักงานใจดีทุกคนครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ